ถ้าคุณเคยอ่านหนังสือของผมนะ ในความคิดผมไม่ได้มาจากผมมันมาจากธรรมชาติข้างๆคือผมเอาอะไรก็ตามผมสามารถดึงมาเป็น ตัวอย่างหรือว่ามาเป็นยึดเหนี่ยวจิตใจของตัวเองไม่จำเป็นต้องเป็นพระเท่านั้น
อ่าไม่ก็เตะเออ
ในตอนนั้นอ่ะเคยคำพูดหรือจะเป็นบุคคล หรือเป็นธรรมชาติต้นไม้จะเป็นขนมปังจะเป็นอะไรคือถ้าผมเห็นแล้วผมสามารถที่จะไปเอาความหมายของมัน
เอา
ตอนนั้นที่ผมคิดจะแวบมาจะฆ่าตัวตายเนี่ยก็อย่างเงี้ยผมเคยอ่านหนังสือของเติ้งเสี่ยวผิงเขียนไว้ว่า แมวจับหนูได้สีอะไรก็คือแมว
อืม
สีนี่หมายถึงว่าสีขนคืออะไรเป็นแมวสีขนถ้าจับหนูได้มันจะเป็นสีชมพูสีเขียวสี ม่วงมันก็คือแมวที่ดีไม่จำเป็นต้องเป็นแมวต้องสีดำ
อืม
ทั้งตัวถึงจะดีคำพูดกับคำนี้จริงๆในหนังสือเขียนความหมายมันมากกว่านี้แต่ว่าผมก็ไปตีความว่าแสดงว่าคนเรานี่ประสบความสำเร็จได้ไม่ว่าคุณจะรวยหรือจะจนจะหล่อไม่หล่อนะ ก็เลยเป็นข้ออ้างอ่ะให้ผม หยุดเรียนไปทำงาน
อืม ชั้นไหนนะฮะตอนนั้นอายุ
ก็
จุดเปลี่ยนตอนนั้นมสาม
ม .3 17แล้วถามว่าพอ17ไปทำงานก็ไม่มีพื้นฐานความรู้อายุก็น้อยมากเลยไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยเริ่มก็มีความเชื่ออีกอันหนึ่งที่ ผมชอบตัวผมมีความเชื่อถึงทุกวันนี้นะแต่กระทั่งผมทำธุรกิจเนี่ยทุกครั้งเลยผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าการเริ่มต้นด้วย เงินเดือนเท่าไหร่ตำแหน่งอะไรไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่ในที่สุดคุณเป็นอะไร